สวัสดีพี่น้องชาวนาชาวเกษตรนะครับวันนี้ พาเราไปเบิ่งทุ่งนาหน่อยนะครับ ยามใดก็เบิ่งแต่สวนนะครับ ทุ่งนา อ่าพื้นที่เอาฟังต้องคำด้าน ด้านนี้ ด้านนี้บ่แม่นนะครับด้านนี้ของผมนะครับ ฝั่งนี้นะครับแปลงนี้แปลงนี้อยู่ สามไร่กว่านะครับสามไร่กับสองงานสามไร่สองงาน ปลูกข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับลูก ข้าวเหนียวนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มออกห่วงแล้วครับออกห่วง อย่างที่เห็น ครับ ก็ น่าจะปลายเดือนพฤศจิกาก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ก็สามารถ ฮอดช่วงเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็เริ่มออกห่วงแล้ว สวยงาม ถ้าบ่มีน้ำมากก็น่าจอยแล้วครับชาวนาเฮา ครับอันนี้ของ ตาแล้วครับตาเรา ก็เพิ่นกวันใกล้เคียงกันนะครับ บ้านเฮานะครับอากาศ ขอนแก่นนะครับขอนแก่นอำเภอชนบทก็ วิธีปลูกกับ ก็บ่ยากหรอกครับแต่ว่าคนส่วนหลายนะครับพอฮอดฤดูกาลปลูกประมาณเดือนพฤษภาหรือพฤษภา ปลายพฤษภานี่พากันหว่านเกือบเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมบ่ทันหว่านนะครับผมบ่ทันเฮ็ดเพราะว่า เบิ่งจาก สภาพอากาศแล้วนะครับ ช่วงเดือนปลายพฤษภานะครับ มิถุนานี่ฝนสิทิ้งช่วงของทุกปีเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การที่น้ำมาหลากยากนะครับแต่ชาวบ้านพากันย้านเนาะ พากันย้านแล้วก็ พากันหว่านก่อนพอหว่านปุ๊บ พอถึงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนมิถุนายนนี่แล้งเต็มเดือนนะครับแล้วก็ ย่างเข้ามาเดือนมิถุนากรกฎาซัดเข้ามากรกฎากลางกรกฎามันก็ยังแล้งอยู่ นะครับเข้าช่วงนั้นตายเบิดนะครับ ถึงยังก็หญ้าขึ้นนะครับเพราะว่าฝนก็จะตกปล่อยๆพอให้หญ้าขึ้นนะครับ วิธีการก็อย่าไปหว่านช่วงนั้นนะครับให้ไปหว่านช่วง ปลายมิถุนาหรือต้นกรกฎานะครับต้นกรกฎาเนี่ยผมเฮ็ดจังซี่มาสองสามสามปีสามปีสี่ปีผมก็ได้เข้าตลอดนะครับแต่ของคนอื่น เพิ่นมันตายนะครับมันตาย ตายในยามมันแล้งนะครับพอแล้งปุ๊บมันก็ตายแล้วก็บ่ตายก็หญ้าขึ้นมาแทนที่สิได้เข้านะครับมีแต่หญ้านะครับ ก็เอาลองเอาลองวิธีของผมไปเบิ่งนะครับผู้ใด ผู้ใดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับก็ลองลองลองไปเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดแบบผมเฮ็ดนี่ นะครับเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับว่า เราต้องเบิ่งตามสภาพอากาศบ่แม่นว่า เห็นฝนมาแล้วเห็นผู้อื่นหว่านก็หว่านตามนะครับถ้าหว่านตามปุ๊บเนี่ย ก็จะเกิด เห็นบ่หน้าข้างบนก็เพิ่นก็หว่านก่อนผมไปนิดนึง นะครับว่ามันมืดนะช่วงนี้มันกำลัง ดวงอาทิตย์ตกนะครับ นะครับถ้าถ้าหว่านช่วง พฤษภามิถุนานี่ หญ้าขึ้นแน่นอนนะครับ ต้องปลายมิถุนา เข้าต้นกรกฎาเลยนะครับหว่าน สรุปแล้วคือเกี่ยวพร้อมกันคือเก่าครับบ่ว่าหว่านเร็วหว่านก่อนนะครับหว่านช้าหว่านเร็ว เพราะว่า เกี่ยวกับช่วงประมาณพฤศจิกาอยู่แล้วพฤศจิกาธันวาประมาณนี้นะครับ อายุของเขาก็อยู่ประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนนะครับสี่เดือนที่เกี่ยวคำนวณได้เลยนะครับคำนวณ คำนวณระยะเวลานะมันสามารถ ถึงเขาหว่านช้าแต่ว่าเวลาเกิดปุ๊บต้นมันสิเตี้ยนะครับ มันก็บ่ล้มพร้อมนะครับอย่างของผมเนาะให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนแล้วมื้อนี้ก็ บ่บ่ อันหลายเพราะว่าเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวสิกลับเข้าบ้านแล้ว นะครับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ